สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพหลโยธินฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะครับ พาทุกท่านมาพบกับตึกแฝดด้านหน้าในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คืออาคาร บีทีเอส Visionary Park นั่นเองครับ ซึ่งก็สามารถเชื่อมต่อได้ตั้งแต่ในส่วนของสถานี BTS หมอชิตมาถึงตัวโครงการได้โดยตรงเลยนะครับ วันนี้ครับแอดเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ตั้งแต่บริเวณสถานีรถไฟฟ้ามาถึงในส่วนของทางเข้าตัวอาคาร ส่วนจะมีความสวยงามขนาดไหนมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บีทีเอส หมอชิต คลิปนี้เองก็เริ่มตั้งแต่จุดนี้ครับ ด้านบนชานชาลา แอดก็จะจำลองการเดินทางนะครับ ถ้าใครนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีในจุดนี้ ก็สามารถเดินตามแบบแอดมาได้เลยครับ จะไปเชื่อมต่อกับตัวอาคาร บีทีเอส Visionary Park ได้โดยตรงเลยครับ ด้านล่างจุดนี้ก็จะเป็นถนนพหลโยธิน ส่วนพื้นที่สีเขียวด้านข้างในจุดนี้ ก็จะเป็นทั้งสวนจตุจักร ถัดไปก็จะมีทั้งสวนจักรภูผาสู่มหานาที สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และก็สวนวชิระเบญจทัศน์และสวนรถไฟนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ในย่านนี้เลยครับ ถ้าพูดถึงชื่อของตัวโครงการที่จะมาชมกันในวันนี้ ก็คืออาคาร บีทีเอส Visionary Park แอดเองก็ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกันนะครับ แต่ถ้าเป็นบอกว่าเป็นชื่อหมอชิตคอมเพล็กซ์ แอดว่าหลายท่านจะคุ้นชินกันอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเองก็มีโอกาสเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศก็หลายครั้งอยู่นะ ตั้งแต่อยู่ระหว่างงานก่อสร้าง จนตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสกายวอล์กด้านหน้าจุดนี้ ปกติก็จะไปได้แค่ในส่วนของคอนโดเดอะไลน์จตุจักรหมอชิตนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะไปสุดที่ บีทีเอส Visionary Park ได้โดยตรงเลยครับ จุดนี้ก็จะมีทั้งทางเดินธรรมดา และก็เป็นทางเลือกอัตโนมัติให้บริการ แนวทางเดินจุดนี้ก็จะมีการไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นสวนจตุจักร ด้านขวาจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าจุดนี้ด้านข้างก็จะเป็นแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้า BTS ก็เลยจะมีการปิดกั้นเอาไว้ตลอดแนวเลยครับ เห็นอีกทีนึงก็นู่นเลยครับ ทางเข้าสู่อาคาร บีทีเอส Visionary Park จุดนั้นด้านข้างก็จะเป็นกระจกใส สามารถเห็นรถไฟฟ้าวิ่งลอดใต้สกายวอล์กได้อย่างชัดเจนเลยครับ ก็คือด้านหน้าจุดนี้เลยครับ เดินตรงถัดขึ้นไป โดยสกายวอล์กที่มีทางเลื่อนอัตโนมัติในจุดนี้ก็มีเวลาเปิดปิดนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที จุดนี้ก็จะมีเงินลงทุนสูงถึง สองร้อย ล้านบาท และเปิดให้บริการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ จากจุดนี้มองถัดขึ้นไปก็จะเห็นกับตัวอาคาร บีทีเอส Visionary Park นะครับ ก็คือภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ด้านล่างภายในซอยเฉยพ่วง ก็มีการปรับปรุงพื้นและสวยงามน่าเดินมากเลยครับในตอนนี้ ปกติเวลาเองมีโอกาสเข้ามาถ่ายคลิป ก็จะมีน้ำขังหลายจุดเลยนะครับภายในซอยเฉยพ่วง แต่ตอนนี้ก็สวยงามมากเลยครับ แอดเองก็จะมีภาพให้ดูนะครับช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวจะมีภาพในอดีตมาให้ดูเช่นกันว่าก่อนที่มีการปรับปรุงถนนแต่เดิมจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน ด้านหน้าจุดนี้แต่เดิมก็จะมีผนังชั่วคราวสีขาวกั้นเอาไว้ เราเองต้องลงที่ด้านขวาด้านหน้าของคอนโดดาราจตุจักรหมอชิต แต่ตอนนี้จุดนี้ก็เปิดโล่ง สามารถเดินตรงเข้าไปภายในอาคาร บีทีเอส Visionary Park ได้เลยครับ เดินตรงถัดขึ้นไปด้านขวามือ สำหรับตัวอาคาร บีทีเอส Visionary Park ในจุดนี้ ทำเลทองใจกลางจตุจักร ตั้งอยู่ในย่านจตุจักร บีทีเอส Visionary Park คือแลนด์มาร์คใหม่ที่โดดเด่น ซึ่งกำหนดนิยามใหม่ของอนาคต ด้วยทำเลที่ตั้งเชิงกลยุทธ์ ณ จุดตัดกันของความสะดวกสบายและนวัตกรรม โครงการชั้นนำที่นำเสนอการเชื่อมต่อที่ไม่มีใครเทียบได้กับชีพจรของเมือง ด้วยการผสมผสานเข้ากับระบบรถไฟฟ้าอย่างราบรื่น บีทีเอส Visionary Park ทำให้การเดินทางสู่ทุกจุดหมายเป็นเรื่องง่าย เหมาะสำหรับการทำธุรกิจและการพักผ่อนอย่างลงตัว โดยที่ตัว บีทีเอส Visionary Park จุดนี้ คือแลนด์มาร์คใหม่ที่โดดเด่นใจกลางย่านวิภาวดีพหลโยธิน ที่เข้าใจทุก pattern ของชีวิตที่แตกต่าง เราจึงออกแบบทุกฟังก์ชันให้เชื่อมโยงเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ เพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบได้ในทุกช่วงเวลา พร้อมมอบคุณค่าและประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆในแบบที่เป็นคุณ ด้านหน้าจุดนี้เป็นวิวสวยงามอย่างมากเลยครับ เป็นจุดที่รถไฟฟ้าวิ่งลอดใต้สกายวอล์กส่วนรถไฟฟ้าถัดขึ้นไปก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวแล้วครับ ส่วนด้านหน้าจุดนี้เดินตามสกายวอล์กเข้าไปก็จะเชื่อมต่อกับตัวอาคาร บีทีเอส Visionary Park ได้โดยตรงเลยครับ จุดนี้จะเป็นมุมมองจากตัวอาคาร มองออกไปทางฝั่งของถนนพหลโยธิน มองไปทางฝั่งของสวนจตุจักร ส่วนด้านล่างจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าสู่ตัวอาคารอีกหนึ่งจุดครับ จุดนี้จะมีทั้งจุดที่รถขึ้นมาก็ได้ รวมถึงเดินขึ้นมาก็ได้ครับ ด้านขวามือจะมีบันไดให้บริการเอาไว้อยู่ ด้านล่างจุดนี้ก็จะเป็นตัวอาคารที่อยู่ติดกับชุมชน จุดนี้จะไปออกทางซอยเฉยพ่วง และที่แอดบอกไปในตอนแรกนะครับ ว่าจุดนี้ก็มีการปรับปรุงถนนไปแล้วครับ และสวยงามอย่างมากเลยนะ บริเวณด้านล่าง รอชมนะครับในช่วงท้ายคลิป ช่วงที่แอดยืนอยู่ในบริเวณนี้ ก็ถามกับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนะครับ ว่าด้านในตอนนี้เข้าไปได้หรือเปล่า เขาตอบว่าเข้าได้ครับ แต่ยังไม่เปิดให้บริการ แอดเองก็เลยรอให้ด้านในเสร็จเรียบร้อยดีกว่านะครับ ถึงจะเข้ามาอัปเดตบริเวณด้านในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตบรรยากาศตั้งแต่สถานี บีทีเอสหมอชิตมาถึงทางเข้าสู่ด้านหน้าตัวอาคารในจุดนี้นะครับสำหรับตัวอาคาร บีทีเอส Visionary Park จุดนี้ประเภทของอาคารนะครับ เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์แบบผสม ส่วนผสมของอาคารเป็นสำนักงานและร้านค้าที่ตั้งก็คือจตุจักรจำนวนชั้นจะอยู่ที่ สามสิบหก ชั้น พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร พื้นที่สุทธิทั้งชั้นประมาณ แปดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ความสูงของเพดานจะอยู่ที่ สาม เมตร จำนวนที่จอดรถนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คันครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่แอดนำมาจากเว็บไซต์ของ บี ที เอส Visionary Park นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ ตอนนี้แอดลงมาที่ด้านล่างริมถนนพหลโยธินแล้วครับ ยังไงมาดูมุมมองจากบริเวณด้านหน้า และก็ภายในซอยเฉยพ่วงกันดูบ้างครับ จุดนี้ก็มีความสวยงามอลังการไม่ต่างจากมุมมองจากด้านบนเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการก่อสร้างตึกแฝดสูง สามสิบหก ชั้น ฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักร ที่เราก็ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ตั้งแต่ที่มีการก่อสร้างใหม่ๆ จนตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับโครงการก่อสร้าง บีทีเอส Visionary Park จุดนี้ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับโครงการอื่นๆ ถ้าเองมีโอกาสมาที่ย่านไหน และเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้า ก็จะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ และถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่จะสลับสลับกันไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาภายในด้านข้างของตัวอาคารแล้วครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ตรงไปทางซอยเฉยพ่วง ยังไงมาชมมุมมองจากจุดนี้กันดูบ้างครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ